อันความเมตตาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่าก็มาแล้วแชนแนล มื้อนี้เป็นวันที่ 28 พฤศจิกายน เป็นวันที่คุณย่าถ่า คือเป็นมื้อที่หมอลำเสียงวิหคเพิ่นสิมาเล่นอยู่จังหวัดเลย มื้อแลงคุณย่าเตรียมตัวไว้แล้ว จะไปกอดอีหล่าน้อยมื้อแลง เดี๋ยวจะกอดเผื่อเอฟซีทุกๆคนนะคะเด้อ และก็มื้อนี้ก็บ่โม้มที่สิเว้าเรื่องรถบ้านอีกก่อน เห็นพ่อจ๋าลูกจ๋าเข้าไปใช้ในรถบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปใช้บริการแล้ว อบอุ่นแฮง เห็นแล้วปลื้มใจแทน ปลื้มใจแทน แม่พลอยก็ดีใจเด้ แม่พลอยก็โพสต์ดีใจจัง เดี๋ยวพี่พาขึ้นภาพให้เบิ่งหม่องนี้ แม่พลอยลาวก็ดีใจ เห็นลูกเห็นหลานลาวมีความสุข คือเหมือนไปปิกนิกเลย ไปเฮ็ดงานแต่เหมือนไปปิกนิก มีเต็นท์มีไฟ โอ้ย อบอุ่น บรรยากาศดีแฮง ดีใจนำอีหล่าน้อยเวลา ดีใจนำทุกคนแหละ ทั้งทุกคนที่ทีมงานรถตู้เพิ่นแหละค่ะ เพิ่นก็ต้องได้พักผ่อนอยู่นำกัน ผู้ใดที่อยากหลับอยากนอนก็ขึ้นไปนอนได้ บ่ว่าจะเป็นอีหล่าน้อยหรือว่าพ่อจ๋า ในเวลาที่พ่อจ๋า <coughs> กับอีหล่าน้อยขึ้นเวที แม่ๆ ยามเพิ่นอยากพักผ่อนเพิ่นก็สามารถเข้าไปอยู่ในหั้นได้ น่าสิแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ แต่หลักๆก็คือเอาไว้ให้อีหล่าน้อยกับพ่อจ๋านอนพักผ่อนแล้วก็เดินทาง เห็นเดินทางไป เมื่อคืนนี้เพิ่นไปเล่นอยู่หนองบัวลำภู แต่คลิปนี้คุณย่าบ่เว้าถึงหนองบัวลำภู แต่คุณย่าจะพูดถึงมีช่องใหญ่เพิ่นมาทำข่าวเรื่องรถตู้ เรื่องพ่อจ๋าได้รางวัลใหญ่ของขวัญวันเกิด บ่แม่นรางวัลหรอก เป็นของขวัญวันเกิด จากเอฟซีต่างประเทศว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวคุณย่าสิอ่านให้ฟังเด้อค่ะว่า เพิ่นช่องใหญ่ เอ่ยชื่อเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ วันบันเทิง แฟนคลับเปย์หนักจัดรถบ้านให้วันเกิดนกพงศกร วาสนาผู้ใดน้อ นกแอทแทก นกหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร นอกจากจะฉลองวันเกิดครบ 30 ปี ด้วยการทำบุญร่วมกับแฟนคลับแล้ว ปีนี้ยังปังสุดๆ เพราะได้ของขวัญชิ้นใหญ่เป็นรถบ้านมูลค่าถึง 7 หลัก จากแม่ฮักต่างแดนที่มอบให้เพื่อความสะดวก เวลาไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะอาบน้ำ เข้าห้องน้ำ แต่งตัว แต่งหน้า ทุกอย่างอยู่ในรถคันเดียว จบเลย ซึ่งนกบอกว่าดีใจมากที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่ฮักกันและจะพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ ตั้งใจทำงาน ทำผลงานออกมาเป็นของขวัญคืนกลับให้แม่ๆ พี่น้องแฟนคลับ ให้มีความสุข ขนลุกอีกแล้ว <laughs> ลุกฮอดขนขา ให้มีความสุขเหมือนกันครับ ครับ เสริมบอกแน่จักหน่อย ขนาดช่องวันเพิ่นก็มาอ่อนซ้อนนำแหมพี่น้อง คือที่แน่ๆ คือแม่พลอยบ่แม่นเอามาให้ซื่อๆ เด้ จัดของขึ้นให้พร้อม จัดตกแต่ง จัดของเพื่อให้เป็นอยู่เป็นที่เป็นทาง จัดให้พร้อมเด้พี่น้อง เอาของขึ้นไปจัดให้นำ แม่พลอยกับทีมงานเพิ่นล่ะเนาะ หลายคน แต่ที่แน่ๆ คือ เอามาให้แล้วแม่พลอยยังดูแล หลังบริการยังมาดูแลอีก สุดยอดของแม่พลอยเลย คือสายตาลาวนี่สิเอ็นดูพ่อจ๋าลูกจ๋าตลอดเด้ เห็นยามลาวมองลูก พ่อจ๋าลูกจ๋าแล้ว อบอุ่น อบอุ่นนำศิลปินที่มีแม่ฮัก โดยเฉพาะพ่อจ๋าลูกจ๋า คือเพิ่นฮักทั้งอีหล่าน้อย เพิ่นสิกอดตลอดเลย <coughs> ก็ดีใจนำที่แบบเนี้ย ฮักแบบบ่มีอันนี้ แล้วเพิ่นเดินทางมาจากเมืองนอกพุ้นเด้ค่ะ เอฟซีคนนี้ คุณย่าเว้าตลอด คุณย่าก็ขอเว้าอีกแน่ว่า เพิ่นชื่อว่าแม่พลอย นุชนาถ บลุก นี่แหละ เพิ่น อันนี้เพิ่นไปตามเฟซบุ๊กเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เป็นคนที่มีจิตใจงามมาก และก็มีเป็นรูปซ้อน เป็นรูปอันเนี้ย คุณย่าบ่รู้ว่าเป็นพวงกุญแจหรือจั่งใด เห็นเพิ่น เห็นเอฟซีบอกว่าเป็นพวงกุญแจ เพิ่นแจกพร้อมเลยค่ะ แต่เพิ่นสิมีค่าส่งซื่อๆ แต่ของอันนั้นเพิ่นแจกให้ อันเพิ่นแจกบ่แจกนี่บ่ได้สำคัญดอก สำคัญที่เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นคิดถึงข้อความสะดวกให้พ่อจ๋าลูกจ๋า เพราะว่าอีหล่าน้อยก็เป็นเด็กตัวน้อยๆ เวลานอน เวลาเล่นเมื่อยๆ มาได้นอน เวลาเล่น เวลาทำงานหมายถึง ไปร้องเพลงมาเมื่อยๆ อีหล่าก็สิได้นอนพักผ่อน แล้วสะดวกสบายมาก มีทุกอย่างทุกแนวตามที่คลิปที่คุณย่าเฮ็ดไป คุณย่าดีใจนำแหม ดีใจที่ ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วดีใจที่ภูมิใจที่ช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็มาเฮ็ดข่าวพ่อจ๋าอีหล่าน้อยอีกแล้ว ดีใจที่มื้อคืนนี้พวงมาลัยก็เต็มคอ พี่เต้าโดนกับพวงมาลัยเต็มคอ เล่นที่หนองบัวลำภู FC ก็ให้การต้อนรับ คือ FC หน้าเวทีไปเล่นอยู่กระนวน FC ก็หลายคักพี่น้อง เริ่มปัง บ่แม่นเริ่มปังเด้ ปังขึ้น ปังขึ้น ปังขึ้นเรื่อยๆ ทุกมื้อทุกเว็นแหม คือดีขึ้นทุกวัน ชีวิตดีขึ้นซุมื้อซุเว็น ขอให้ชีวิตแบบนี้แหละ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ขอให้อีหล่าน้อยกับพ่อจ๋าเดินทางใช้ชีวิตในรถตู้แบบมีความสุข ใช้ชีวิตในการเฮ็ดงานเหมือนการไปปิกนิก มื้อแลงไปพ้อกันกับคุณย่า สิเดินทางไปพ้อกันกับอีหล่าน้อย จะไปถ่ายรูปรถตู้สดๆ มาให้เบิ่งเลย <laughs> สิไปยืนถ่ายรูปกับรถตู้ โอ้ย รถตู้อีกละ สิไปยืนถ่ายรูปกับรถบ้านแบบสดๆ มาให้เบิ่งเลย จะได้รู้ว่า แต่บ่น่าสิได้ขึ้นไปข้างในของเพิ่น แต่ถ้าจะไปถึงรถบ้านน่าจะถึงอยู่ จะได้กอดอีหล่าบ่ สิได้กอดบอสบ่ ถ้าลุ้นกับคุณย่าดูว่าคุณย่าสิเข้าไปหาเพิ่นได้บ่มื้อแลง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ